วิธีทำให้ตัวอักษรวิ่งในคลิปแบบใหม่ล่าสุด เนื่องจาก TikTok นะคะเขาจะมีการอัปเดตใหม่ตลอดเวลา ซึ่งจากคลิปนี้ครูนอร่าสอนให้เราใช้ตัวแม่แบบข้อความ เพื่อที่จะส่งคลิปที่เราถ่ายใน TikTok เนี่ยไปยังแอป CapCut แต่ล่าสุดนั้นคือ TikTok ไม่มีแม่แบบข้อความแล้ว ดังนั้นคลิปนี้ครูนอร่าจะมาสอนวิธีแก้ให้นะคะ ว่าถ้าเราไม่มีแม่แบบข้อความเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งเทคนิคมันก็คือเราต้องใช้ปุ่มเมนูทางด้านขวามือของหน้าจอเราเนี่ยค่ะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลังจากที่เราอัดคลิปเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ เสร็จแล้วให้กดไปที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะขยายให้เมนูต่างๆ ออกมาเพิ่มมากขึ้น แล้วกดเลือกเมนูนี้ มันก็จะบันทึกคลิปของเราเนี่ยเก็บไว้ที่เครื่องมือถือของเราค่ะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปทำต่อในแอป CapCut ได้เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดในการทำครูนอร่าที่สอนแบบละเอียดไว้ในคลิปนี้ กดลิงก์วิดีโอตรงนี้ย้อนไปดูได้นะคะ ใครที่ยังใช้แอป CapCut ไม่เป็นนะคะ ครูนอร่ามีสอนเอาไว้ในซีรีส์ราคาหลักสิบเข้าไปเรียนกันได้นะคะ